สวัสดีครับ ผม เลียววัน วันนี้ผมจะมา ประกาศข่าวเรื่อง TRXETH มัน แจ้ง Emergency Notice เข้ามานะครับ ก็คือข่าวด่วนนี่แหละ คือประกาศด่วน เนื่องด้วยแพลตฟอร์มของเรา มีจำนวน member มากกว่า 10 ล้านคน อันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะ <laughs> ไม่น่าจะจริงหรอก มากกว่า 10 ล้านคน ก็ต้องมีการอัปเกรด เรื่องระบบการถอน บำรุงระบบแล้วก็อัปเกรดระบบตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10ในช่วงระหว่างเนี้ย คือลูกค้าจะสามารถถอนได้ตั้งแต่ช่วงวันที่ 11 หลังวันที่ 11 มานะครับ ก็ <coughs> ในช่วงเวลาที่ปิดปรับปรุงเนี่ยเขาจะให้ถอน คืนในช่วงนั้นคือจำนวนวัน 3 วันเรา เราจะได้ถอนจำนวนนี้เลยนะครับถอนกลับคืนได้ ทีนี้ มามีโปรโมชั่นมา ก็คือ ในช่วงกิจกรรมการปรับปรุงระบบของมันเนี่ย ลูกค้าที่ มีการฝาก ตั้งแต่100 ถึง 10,000 จะได้ cashback คืน 10% 10,000 ถึง 50,000 15% 50,000 ถึงแสน 30% 100,000 ถึง 500,000 50% ในช่วงวันที่ 9 ถึง 10 ที่ช่วงปรับปรุงเนี่ย ก็ขอให้ มาแจ้ง <coughs> ในข้อความนะครับ ก็ในช่วงเนี้ย หลังจากที่เติมเงินเสร็จ กรุณาคลิกออนไลน์ Customer Service เพื่อรับ จำนวน cashback คืน อันนี้ก็เขาก็คงจะ แจก cashback คืนให้ลูกค้า ก่อนนะครับ แต่ว่า คือ เว็บปรับปรุง เว็บปรับปรุงโอเคอยู่พอเข้าใจอยู่ ทีนี้ มีโปรโมชั่นเข้ามาด้วยอีก อันนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะ <laughs> ทำไมต้องมีโปรโมชั่นเติมอ่ะ ยิ่งเติมเยอะ ยิ่งได้ cashback เยอะก็ใช่ แต่ว่าถ้าเติมเข้าไปแล้วปิวล่ะ หลังวันที่ 11 พวกเราจะเจออะไรกัน ก็คือพวกเราก็จะโดนโกงกันทุกคนนะครับ คนที่เติมเข้าไปเพิ่มเพื่อหวังยอดคืนในช่วงวันนั้นก็ จะโดนกินเพิ่ม <laughs> ผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเติมเพิ่มนะครับ ก็ขอให้รอดูไปก่อนจนถึงวันที่ 11 เพราะว่าเว็บ Mining TRX VIP ที่ผม เคยเล่นเป็นเว็บที่2เนี่ย ผมก็ลองเสี่ยงลงไปดู ปรากฏว่าก็โดนแล้วครับ ช่วง เมื่อวันที่ 7 เนี่ย คือ มันปิดให้ผมถอน ผมจะถอนจำนวน504เนี่ย มันไม่ให้ผมถอน การถอนถูกระงับกรุณาติดต่อ Customer Service โอเค มันไม่ให้ถอนกรุณาติดต่อ Customer Service ซึ่งผมก็ไปติดต่อแล้ว แล้วก็ มันก็แจ้งมาว่า การ คุณจำเป็นจะต้องจ่ายภาษี เป็นจำนวน 30% เพื่อที่จะรับ การ ถอนได้อย่างปกติ นะครับ แต่มันไม่จบแค่นั้น ซึ่งผมไปถาม user ท่านอื่น ที่เขาได้จ่ายภาษี นะครับ ก็ โอเค ภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่ผมถามมันไปนะครับว่า <coughs> ผมต้องทำยังไงถึงจะสามารถถอนได้ คือมาให้จ่ายภาษีมันก็คำนวณมาให้เรียบร้อย เท่านี้เท่านี้ คุณได้เท่านี้กรุณาโอนมาที่ wallet เนี้ย แล้วทีนี้มันบอกว่า คุณมีเวลาที่จะจ่ายภาษีเนี่ย วันที่ 8ผมก็เลยบอกไปว่า ผมไม่สามารถ ที่จะจ่ายได้ทัน เพราะว่า มันเร็วเกินไปนะครับ1วันให้เวลา1วันกับเงินตั้ง 2,500 TRX เนี่ย ทุกวันนี้มัน3 บาทแล้วมันก็ปาไป 7-8 พัน ซึ่งผมหาไม่ได้จริงๆในช่วงนั้นผมก็เลย ไปถาม ขอความช่วยเหลือ จากคนที่ลงทุนด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง ผมเห็นท่านเนี้ยเขาบอกว่าเขาจ่ายภาษีไปแล้ว 30% ทีนี้ พออีกวันต่อมา มันก็ปิดอีกไม่ให้ถอนอีก แล้วก็บอกว่ามีปัญหา IP ก็ต้อง จ่ายเพิ่มอีก 100% ซึ่ง มันไม่ใช่ละ เว็บนี้ คือมันกะ เป็นสแกมเมอร์จริงๆอ่ะ <laughs> มันไม่จ่าย มันเอาเงินเรามาล่อตอนแรก แล้วตอนหลังมามันก็เอาเงินไปเราไปหมดเลย ซึ่งโดนกันหมดทุกคนนะครับ เว็บนี้ Mining TRX เนี่ย ก็ ขอแสดงความเสียใจ กับทุกคนที่ลงเว็บนี้ด้วยนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย ก็โดนไปเช่นกัน ก็ เสียดายเงินนะครับ เสียดายเงินที่ลงทุนไปเพราะว่า กว่าผมจะปั้นมาถึงได้ขนาดนี้ก็ ไม่ใช่ ว่าใช้เวลาเร็วขนาดนั้นนะครับ ก็ใช้เวลาครึ่งปีอยู่ เงินหลักหมื่น ปั้นจากหลักพันถึงหลักหมื่นก็ใช้เวลาตั้งนานนะครับ ทีนี้มาเสียให้เว็บนี้ก็ เกือบหมดตัวเลยนะครับ ทีนี้ ยังเหลือความหวังตัวนี้ก็คือเว็บที่ทำมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือ JXETH ที่เราลงกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือความหวังเดียว มาลุ้นกันครับว่าวันที่ 11 ที่มันแจ้งมาเนี่ย ว่าจะสามารถถอนได้หลังจากวันที่ 11 ถ้าถอนได้ก็ผมก็ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับ ก็ ให้ทุกคนถอนคืนทุนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ หลังจากนั้นกำไร ก็ถอนออกมาด้วย ถอนออกมาด้วยนะครับ หรือจะ ฝากเข้าไปเพิ่มเติมอะไรก็บริหารกันเอาเองนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคือที่ผมมองดูเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมากที่มันจะบินนะครับ เพราะว่ามันได้เปิดกลุ่มมาแล้วเป็นเวลา4 เดือน แต่ทีนี้มันเผอิญกลุ่มนี้เนี่ย มันเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ ทุกคนสามารถเช็คดูได้นะครับ เลื่อนดูจากรูปภาพนี่แหละ เลื่อนดูจากรูปภาพเนี่ย เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ January นะครับ เลื่อนขึ้นสุดนะครับ สุดแล้ววันที่ 9 มกราคม วันนี้ก็วันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ วันที่ผมทำคลิปเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่มันตรงกันเป๊ะๆเกินไป ผมเลย เริ่มชักไม่มั่นใจละ ว่าโปรเจกต์เนี่ยมันจะอยู่แค่4 เดือนจริงๆ ก็ให้ทุกคน เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ติดตาม ข่าวสารจาก <coughs> channel ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจสนับสนุน ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ